สวัสดีค่ะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ งามมากสวัสดีแม่อามี่ด้วยนะคะ แม่ลูกสาวสวยปะ ผู้ชายมองหนูเยอะมาก เลิศค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ ตอนนี้ลูกคุณหนูก็มาซักผ้านะอย่าเข้าไปในเครื่องซักผ้านะเข้าไปไม่ได้หรอกแม่ บ้าบาป สุด แต่งตัวเรียบๆแอบ แม่อาม บอกไลน์แชร์ให้หน่อยสิเอาเฟซหลักแชร์ให้หน่อย คนดู12มันไม่ใช่ละ แม่อามบอกน้องยีนน้องเบนแชร์ให้หน่อย ป่านนี้แม่ก็คงจะมีความสุขกับผู้ชายไปแล้วเนาะหนูก็ต้องนั่งโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียว แบบเหงาๆ แม่บอกในกลุ่มแชร์ให้หน่อย คนจะมาดูหนู14คนมันไม่ใช่ไง Have dinner mom โอเค ทานให้อร่อยค่ะ ทานให้อร่อยนะลูก ขอบคุณแม่อาร์มี่มากๆค่ะ หรือว่าลูกไม่ดังแล้วคนดูลูกแค่10 20งงมาก อยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วผู้ชายมายังโอ๊ตมายังโอ๊ตมายัง ไหนเล่าสิ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณชัยชนะค่ะ ตอนนี้ภาพเพชรเหลือประมาณ25นาทีนะเดี๋ยวดูก่อน20นาทีค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาเมาท์มอยกันแค่20นาทีนะคะโอเคไหมหาเวลาได้แค่20นาทีจริงๆแล้วก็ฝากกดติดตามเพจลูกคุณหนูด้วยนะคะอีกแค่100 กว่าคนก็ครบ 10,000 แล้วจึงมาก สถานที่ไลฟ์ขายของที่ใหม่นะคะ มาซักผ้าค่ะ รออบผ้าอยู่ค่ะ ร้อนมาก ขอนแก่นร้อนสุดๆนับวันยิ่งสวยขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวไหนอยู่บอกหน่อย ของบริษัทค่ะ ของบริษัทลูกคุณหนู 100% ค่ะ สวัสดีซอพิไลด้วยนะคะ มาบูไฮ ชอบแนวนี้ค่ะขอแนวเสื้อยืดครอปกางเกงขาสั้นด้วยนะคะลูกคุณหนูเวอร์ อ๋อชอบที่ฉันแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ ไม่ชอบที่ฉันแต่งตัวแพรๆเหรอคะ ชอบให้แต่งตัวแบบ feel วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Feel เด็กวัยรุ่นใสๆหรอ จงภูมิใจนะคะว่าเราเป็นหนึ่งในชีวิตของ UIU อันนี้มีค่ามากเวที อ่านไม่ทันแล้วว่านั่งกอดเสาเถียง พี่เพชรสบายดีนะคะสบายดีค่ะ อ่านไม่ทันอ่ะพิมพ์มาอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอีก2 เดือนปากต้องตรงนะคะ แรง feel ดาราฮอลลีวูดมากน้ำพริกนรกปลาอร่อยนะคะ หามาขายเก่งมากปลานิลทอดกับน้ำพริกอร่อยมากข้าวสวยร้อนๆ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ feel นี้วัยรุ่นมากๆเดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะเลยพี่ขอให้ต่อจากนี้ไปเจอแต่สิ่งดีๆรวยๆเฮงๆขอบคุณครับ โอ้ไปเกาหลีเลยเหรอ เงินในบัญชียังมีไม่ถึงล้านเลยจะให้หนูไปเกาหลีอะไรเร็วจัง ต้องช่วยอุดหนุนหนูทุกวันนะ เด็กชายติวเตอร์ใหม่ทำไมขาวจังเลยเด็กชายติวเตอร์ใหม่ทำไมขาวจังเลยอ๋อได้ใช้ฟิลเตอร์ไหมไม่ได้ใช้ค่ะไฟมันขาวค่ะ ไฟมันขาวหนูไม่ได้อยากขาวนะคะหนูชอบผิวสีแทนค่ะแม่ ปีหน้าบริษัทลูกคุณหนูจะส่งใครชิงตำแหน่งคะ อาร์มี่ค่ะ Represent and Silly Scott Kami จงภูมิใจนะคะ บอกว่าเวทีนี้มีคุณค่าที่สุดอ๋อใช่แล้ว แม่ให้ช่วย100,000เลิศ แม่จะช่วยหนู100,000หรอ แรง มัน600,000นะแม่ทั้งหมดอ่ะ มัน600,000นะหน้าหนูอ่ะ ตอนนี้หนูมีในบัญชีแค่300,000นะแม่ต้องทำงานอีกเท่าไหร่อ่ะ หลายปีอ่ะ เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตรุ่งขึ้นค่ะคนรักจะมากขึ้นพี่เพชรก็ดูดีขึ้นขอบคุณครับ100,000เลิศ น้องจีนสวัสดีค่ะกรีดเชียร์พี่อาร์มค่ะ อีก15 นาทีค่ะ500,000ถอนออกจากบริษัทบ้านแล้วพวกแม่จะเอาอะไรกินคะอย่ามั่นหนูไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวค่ะ ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อนพัก ศัลยกรรมหนูไม่ซีเรียสค่ะ หนูสวยอยู่แล้วสมัยก่อนหนูไม่ชอบพี่เพชรเลยค่ะแต่ตอนนี้กลับมาชอบไม่รู้ว่าเพราะอะไรขอบคุณค่ะซักผ้าแล้วหนึ่งใช่พรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อผ้าบินไงพรุ่งนี้บิน11 โมงค่ะ วันนี้ขายเครื่องซักผ้าเหรอครับไม่ค่ะ มาซักผ้าค่ะ ถ้าสวยแล้วเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้จริงหรอ แม่สวยมากขอบคุณครับ ต่างหูซื้อที่ไหนซื้อที่ช็อป ชาแนลค่ะ แม่เหมือนเนยโชติกาโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ หวีผมหน่อย พี่ปูมันไม่มีผมไม่หวีอ่ะผมมันสั้นหมดอ่ะ พรุ่งนี้ให้นโมเอาผมต่อมาด้วยนะ ไม่งั้นแบบใส่มงกุฎแล้วมันไม่สวยมันจะแบบ หัวมันทุยอ่ะพี่บูมให้นโมเอาหัวปลอมมาด้วยนะเอาผมปลอมมาด้วยนะเพราะว่าพอใส่มงกุฎแล้วมันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวออกรายการจะสู้คุณแพทณปภาไม่ได้ มันดูดีแค่ตรงนี้แต่ด้านหน้ามันไม่ได้เลยด้านหลังมันไม่ได้เลยพี่บูมันทุยมาก พร้อมสั่งยังฟาร์มผมแท้ ให้ผมมันยาวกว่านี้ก่อนให้มันมาประมาณนี้ก่อน ตอนนี้มันยังแค่นี้อยู่เลยอ่ะบูม นะอย่าพึ่งนะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคมชั้นลึกก่อนไว้คมชั้นลึกก่อน หน้าแม่เข้ากับทุกมงดี เรื่องราวดีๆเวอร์13 นาทีสุดท้ายเชื่อป้าตอนนี้ร้อนมาก ร้อนสุดๆก็ไปหาตัดเนื้องง ช่วงนั้นเป็นบ้ากับชีวิตไงพี่บูม ช่วงอยู่บุรีรัมย์มันเป็นช่วงที่แบบชีวิตตกต่ำมาก Energy ก็ตกต่ำคุณภาพชีวิตก็ตกต่ำสังคมรอบข้างก็ตกต่ำตัวเองก็ต่ำตม ผมวันเข้ากองสวยมากติดตามมา8 ปีชุดดำคือที่สุดเลิศขอบคุณค่ะ MV K-pop สุดๆ12 นาทีค่ะ แม่มีโอกาสกับบุรีรัมย์ไหมไม่มีโอกาสเลย ไม่มีโอกาสค่ะ อยากให้ทำฟาร่างูเห่า ไม่อ่ะ ไม่ทำแล้วอำลาทรงนั้นตลอดกาล Never I never do that again. ได้ข่าวว่าอีก5 ปีจะแต่งงานจริงไหมครับ ค่ะ5 ปีกูหากับใครคะ ไอโฟนมันร้อนแล้วมันก็ดับ อำลานะคะ